สายตรวจภาษา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมนายทอมนิรุสจริตนะครับกับภารกิจสายตรวจภาษาไทยครับรายการที่จะตอบข้อสงสัยนะครับสำหรับการเขียนและสะกดคำที่สามารถพบเห็นได้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยครับ ฮัลโหลครับ
ทอม ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
อ๋อกำลังอยู่แถวสระบุรีมุ่งหน้ากลับกรุงเทพครับ
อย่าลืมแวะซื้อกะหรี่ปั๊บมาฝากคนที่หน่วยด้วยนะ
ได้เลยครับว้าว น่าทานมากเลย คุณผู้ชมครับทำไมคำว่ากะหรี่ปั๊บเนี่ยถึงสะกดไม่เหมือนกัน และแบบไหนล่ะครับคือการสะกดที่ถูกต้องเดี๋ยวเราลองไปถามคนแถวนี้กันดีกว่าครับ
เป็นกะหรี่พับนะคะ เพราะเราใช้มือพับ เราไม่ได้ใช้เครื่องปั๊ม ถ้าปั๊มก็เรียกปั๊บค่ะ
กะหรี่พับครับ เพราะว่ามัน ย่อมาจากภาษาอังกฤษ curry puff นะครับ
ผมเลือกกะหรี่ปั๊บเพราะว่าผมเคยเห็นหน้ากล่องมันเรียกว่ากะหรี่ปั๊บครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราโทรกลับไปหาหัวหน้ากันดีกว่า หัวหน้าครับ คำที่สะกดถูกต้องเนี่ยต้องสะกดอย่างไรครับ
คำว่ากะหรี่ปั๊บเป็นคำไทยที่มาจากคำภาษาอังกฤษว่า curry puff ปัจจุบันบางคนออกเสียงพยางค์แรกคือกะผิด เป็นอักษรควบกล้ำว่ากระ บางก็เขียนพยางค์สุดท้ายเป็นพัฟตามการออกเสียงในภาษาอังกฤษ แต่ใช้รูปวรรณยุกต์ผิดอักขระวิธีไทย คำนี้ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเขียนกะหรี่ปั๊บ
เราก็ได้รู้คำที่สะกดถูกต้องกันไปแล้วนะครับและคุณผู้ชมท่านไหนที่มีคำที่สงสัยสามารถส่งรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอมาให้เราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับทางรายการของเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่กับภารกิจหน้ากับสายตรวจภาษาครับวันนี้ทอมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สายตรวจภาษา